อัญเชิญ เทวดา อัญเชิญ พระชัยมงคล หรือว่าพระภูมิพร้อมด้วยตายาย ได้ขึ้นสู่ ศาล หรือว่าขึ้นสู่ปราสาทราชวัง เพื่อประทับมาอำนวยอวยพรให้เจ้าของบ้านเจ้าของเรือนได้อยู่เย็นเป็นสุข อายันตุภูมิเทวังนามามิข้าพเจ้า ขอยอกรสุลีโดยยินดีเคารพ ข้ามนับนกเทพดี กรุงพาลี เรื่องเดช ภูมิเทเวศสิทธิการสมยาน โดยอยู่บนพระชัยมงคลเทพรารักษ์ ผู้พิทักษ์ภูมิสถานอภิพานบำรุงเขตณเทเวศมณฑลนี้เชิญปรีดีประโมท เอื้อเอียงสวดทรงสดับคำนับ อาราชก็เชิญนาถ เสด็จโดนสู่มณฑลเทพิธี คฤหัสถ์นี้เชิญนาวโดย นายบุญทองโพแก้วนางทองสีโพแก้ว และลูกหลานได้ตกแต่ง เครื่องสักการะเครื่องพลี โดยวิธียานิยมอุดมโภชนาหาร นานาวิธานเป็นต้นว่า เมียงหมากและเมียนมางแต่ละอย่าง ล้วนโอชาพลพฤกษานานาชาติบริสุทธิ์สะอาดได้บ่ปานอีกทูบเทียนมานราชพึงพิษ ชูควรเชิญชิดโสคนตชาติจันปรุงมาด กระเจจูนหนึ่งไซ นายบุญทองโพแก้วนางทองสีโพแก้วผู้อาทรธุรกิจ ได้ประดิษฐ์คฤหาสน์มีขนาดพอสม เอี่ยมนิยมแบบปั้นและจัดสรรกระเชนทรชาติอัศวราชพานะ อีกสมบัติชนบริพารคู่ขนานพร้อมสับ ด้วยสมานฉันท์จำนงมุ่งประสงค์ตรงหมายอุทิศถวายเทพารักษ์เอื้อพำนักเป็นพาสุข ทุกทิวาราตรีการ
เด
เป็นร่มม้ณียสถานอันพิเศษ
อคือเปรี้ย ไม่กิน เลย
ก็เชิญเทเว
ลงบางคน
ศอย่าละเล
นี่เนาะ
ยเชิญรับ
มาเด้อ
สังเวยสวงเทวพลี บรรดามีนั้น โดยพลาน
เท่าพวกแก
ด้วยปรีดา
ที่พวกแก รุงพวกเจ้ารุงนี่นี่มับ
เวลานี้ได้ฤกษ์งามยามวรดิถีที่ปลอดโปร่งดีแล้วใส เชิญภูมิไทยธิบดี เสด็จจรลีขึ้นสถิต อย่างอาจพิจิตโอฬารพร้อมบริพารเทพคณิต เป็นกิจการนั้นควรแล้วจงอย่าแคล้วคลาดประสงค์ซึ่งข้าพเจ้าจำนงกล่าวสนองที่สิ่งทั้งผองได้พลาดเกินหรือขาดไปบ้างขออย่าสางซึ่งเมตตา จงกรุณาโปรดอภัยโปรดตั้งใจบริรักษ์พิทักษ์ทั้งมณฑลสถานตั้งแต่บ้านเรือนโรงโยงตลอดถึงบุคคล ซึ่งมงคลถิ่นนี้มีท่านเจ้าของบ้านเป็นต้นอีกปริชนบุตรภรรยา ปริวารานญาติมิตร
เจียอาลูกตากันรุ่งนี่เยอะไปคน
ผู้ประพฤติสุจริตไตรทวารตั้งอยู่อาจารย์ภาณสกลพันบริโภคประโภคสัมประโยคอันยับยั้งตั้งอยู่
เรามีคดีก็ดูแลนี่เยอะ พระภูมิดีที่สุดเมียนอายุเป็นเชิด
หน้าที่เลยแล้วไซ เชิญภูมิไทยกรุณาเพื่อเป็นภารกิจ ช่วยป้องปิดอันตรายอุปสรรค อุปัตวะใดๆอย่าได้ใกล้ได้กล้ำสารสามสิ่งทุพสวัสดิ์ก็จงอุบัติยืนยง สิ่งใดประสงค์ก็ให้สมมาตรสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคจงพินาศริราชไร
แม่ก็เดี๋ยว เจียอาครบเนี่ยรูปเป็นคดี
สัพพเสนียดจันไร
เดี๋ยวลูกเคยนะก็บ้านรุ่งชาติเจ้าเจียอาครบเนี่ย
สัพพภัยอย่าแผ่วพานขอเจริญอยู่ด้วยความสำราญทุกริยาบท
เป็นเจ้าที่
ทุกการเมื่
แต่ ลูก พระเจ้าแผ่นดิน
อพระภูมิเทพพิทักษ์ จงบริรักษ์เนืองนิรันดรดุจข้าสันแสกคลองขอจงอย่าขัดอย่าข้องให้สำเร็จได้ดังพระทรงโสธิเทินสาธุข้าพเจ้า
สาธุสาธุ
ขออัญเชิญพระใจมงคล พระภูมิตลอดทั้งตายายเจ้าที่ได้ขึ้นประทับในวิมาน สาธุและขออัญเชิญท่านได้มาดูแล ปกป้องคุ้มครองป้องกันพยันอันตรายตลอดทั้งอำนวยอวยชัยให้พรให้ลูกหลานเจ้าของบ้านเจ้าของเรือนซึ่งมีนายบุญทองนางทองศรีพงแก้วพร้อมด้วยลูกหลานญาติมิตรให้มีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาเงินให้ไหลนองปรารถนาทองให้ไหลมาให้มีโชคลาภเงินทองเนื่องนองอย่าได้ขาดได้สร้างน้ำทำบุญในพระพุทธศาสนาสืบต่อไปเถิดสา ธุ ขออัญเชิญนะครับ